สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี คุณไปแล้ว เอฟ ซี สาวน้อยนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พอๆกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับเช้านี้ครับพี่น้อง แดดตั้งแต่เช้าเลยครับ โอ้โดก็ดีดี หากบครับ บอกจมเมื่อวานว่าอยากกินผัดกบ โดก็ดีดีอาสาหาให้ครับ ว่า เบิ่งทีละ เล่นแต่เช้าเลยมื้อนี้ ไปละ ไปละ ความสุขของเขาครับ เช้านี้นะครับเป็นเช้าวันเสาร์นะครับพี่น้อง แดดตั้งแต่ หกโมงครึ่งครับ ว่าสิ ไปธุระมื้อนี้นะครับหลายหม่องเลย หม่องแรกเลยที่จะไปก็คือ ไปส่ง กูตานะครับ หลังจากที่รอมา หาหกมื้อ ทางเพจหลักบอกว่าของขาดตลาดนะครับของสต็อกในโกดังหมด ก็เลยบ่มีของส่งมาให้ เพิ่งส่งมาหอดเมื่อคืนครับ มื้อนี้ก็จะไปส่งให้นะครับที่ พ่อแม่พี่น้องได้ จองมานะครับได้สั่งเขามานะครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาสอบโทรทักมาสอบถามเลยครับสำหรับกูต้านะครับ ที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์ กินแล้วขาวใสครับ ในหนึ่งห่อนะครับหนึ่งห่อมีสิบห้าซองครับสิบห้าซองกินซอง มือละซองนะครับก็จะได้สิบห้ามือครับพี่น้องหนึ่งห่อ สี่ร้อยนะครับสามห่อพันครับผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง นี่ แล้วก็เรื่องเสื้อนะครับเสื้อตอนนี้เปิดจองเป็น gift set นะครับเสื้อหมวก กระเป๋าเข็มกลัดและก็สติกเกอร์นะครับ gift set ชุดละเซตละ เก้าเก้าเก้านะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเปิดจองหอดวันที่สองครับพี่น้อง เปิดจองหอดวันที่สอง หลังจากที่ปิดจองก็จะสั่งทางร้านเขาจัดทำนะครับมี run number นะครับ run number นะครับ แบบ สุ่มนะครับพี่น้อง เขาจะ run number แบบสุ่มนะครับบ่ได้ fix ว่าหมายเลขนี้เป็นของไผหมายเลขนี้เป็นของไผนะครับ จะสุ่ม number นะครับ เสื้อข้อปกนะครับ สีสี แดง ฟ้า ชมพูขาว จะ ทางร้าน กำลังตัดเย็บนะครับ จะส่งมาที่นี่ ครบทั้งหมดวันที่ห้านะครับ วันที่ห้าพฤษภานะพี่น้องก็จะเริ่มทยอย ส่งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกท่านนะครับ ที่สั่งจองเข้ามาน่าจะ ส่งหมดภายในวันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับ ไม่เกินนั้นหรอกครับพี่น้อง ได้รับเสื้อทุกคนแน่นอนครับ ส่วนเสื้อยืด คอกลมนะครับ ผู้บ่าวคนแรก ตอนนี้ก็คือว่า หมดนะครับพี่น้อง หมดแล้วนะครับ แล้วก็บ่ได้สั่งทำเพิ่มนะครับ เพราะว่า <coughs> สั่งทำมาเป็น ล็อตแรกแล้วก็ สั่งทำมาเป็น ตามชื่อเพลงที่น้องปล่อยออกมานะครับ สามสิบมีนานะครับ มันก็ผ่านมาเกือบ ครบเดือนแล้วนะครับ ก็เลยว่า อ่ะ สามสิบมีนาหรือว่า เออสามสิบมีนาเนาะครับเนาะ ก็เลย จะทำต่อไป <coughs> ใน ไอโอกาสต่อไปนะครับ โอกาสที่ อาจจะปล่อยเพลง ต่อไปหรือว่าโอกาสสำคัญสำคัญวันเกิดจังสีนะครับ ของน้องอิง ปิดวงจังสีนะครับ ก็จะเป็นเพลงไอเป็นเสือ รูปแบบลักษณะนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ทักมาสอบถามเลยครับพี่น้องทาง Facebook บ่าวโทนนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าเฟซครับ นี่มาแล้วครับสองลังนะครับ จัดส่งมาเมื่อวานเนี่ย พร้อมจัดส่งครับวันนี้ เฟซนี้นะครับเฟซบ่าวโทน Facebook นี่ครับพี่น้องทักข้อความมาเลยครับ ทักข้อความมานะครับ ผู้ใดสนใจที่จะ จอง gift set นะครับ นี่ gift set ที่ระลึกนะครับ เสื้อหมวก กระเป๋าแล้วก็สติกเกอร์เข็มกลัดนะครับ แบบ เป็นเซตนะครับ เป็นชุดห้าอย่างนะครับบอบอแยกนะครับ รอบนี้เขาบอแยกนะครับ เราจะแยกรอบหน้านะครับ โอกาสหน้าเขาค่อยสิแยกนะครับ แต่ว่ารอบนี้เป็นเซตนะครับ เป็นเซตที่ระลึกนะครับ เป็นแบบ Limited Edition นะครับ มีครั้งเดียวรอบเดียวนะครับสำหรับเซตนี้เป็นเซต ครบรอบหนึ่งปีแห่งความทรงจำนะครับสำหรับ gift set รัตนาพรนะครับ นี่ครับ นี่คือ รายชื่อนะครับ รายชื่อของคนที่จองกุตาเข้ามานะพี่น้องนี่ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปจัดส่งให้ครับวันนี้ จัดส่งไปรอบแรกแล้วนะครับ ไอของเบิด ปกติแล้วบ่าวโทนจะสั่งเพิ่นอยู่ประมาณสองมื้อของมาถึงนะครับ สั่งทางเพจหลักสองมื้อของมาถึงนะครับก็ได้จัดส่งทันทีนะครับ แต่รอบนี้คือทางเพจหลักแจ้งมาว่าของขาดตลาด ของในสต็อกโกดังหมดว่าซั่นคือคนสั่งเยอะมากนะครับ การันตีเลยเพราะว่าถ้าเกิดกินแล้วไม่เห็นผลเนี่ยเขาจะไม่สั่งเพิ่มนะครับ นี่เพิ่นสั่งแล้วเพิ่นก็สั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกนะครับบ่าวโทนก็สั่งแล้วสั่งอีกกินแล้วกินอีกคือกันนี่ ก็คือกินแล้วมันมันรู้สึกได้นะครับ ว่าผิวเราดีขึ้นจริงนะครับ ส่วนนี้คือเสื้อที่จะไปส่งมื้อนี้นะครับ เป็นเสื้อที่แพ็คแล้วของผู้บ่าวคนแรกนะครับ เนี่ยแพ็คแล้วนะครับ รอจัดส่งวันนี้นะครับ เมื่อวานไอ้ร้านเพิ่นหยุดเพิ่นมีธุระว่าซั่นก็เลยบ่ได้ไปจัดส่งนะครับ จะไปจัดส่งมื้อนี้ครับ ของจะถึงภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ถ้าจัดส่งแล้ว หนึ่งถึงสอง มื้อนะครับ ตามพื้นที่ทั่วไปฮอดกรุงเทพนะครับ ส่วนทางพื้นที่ใกล้ๆ แบบภาคเหนือภาคใต้ก็อาจจะสามมื้อนะครับ ก็รอรอรับได้เลยครับ พี่น้องผู้ใดสั่งของแล้ว นอกเหนือจากเสื้อคอปกนะครับ กับ gift set ที่เป็นเสื้อผู้บ่าวคนแรกหรือว่าเป็นกูตานะครับ ถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ยังไม่ได้รับของทักมาหาบ่าวโทนครับ อาจจะตกหล่นนะครับ ทักมาได้เลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมีอีหยังคืบหน้าจังใดก็สิมาอัปเดตให้ <coughs> เบิ่งอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชม ผ่านช่องทาง YouTube ทีมหลังบ้านครับนะไม่มีของแถมนะครับ ไม่มีของแถมนะ ทางร้านไม่ได้ส่งของแถมมาด้วยนะครับอ่ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ